บายดี แม่นสิไปกับบ่าวแม็กได้นี่ได้ ไปกับบ่าวแม็กกับชาวพรแล้วไปไปไปพุ่น
ห้องโคตรมั่วเลยวะ ไปชื่อหน่วยใหม่ เปิดตู้ก็ได้หลายอยู่
<laughs> ไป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  ไปกับบ่าวแม็กกับชาวพรนี่ แล่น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 
ขาหวาน
ทำชมนี่แหละ ไปลูกไปไป แล้วเครื่อง ไปลูก กล้องกับมั่วแน่น้อยหนึ่ง <laughs> กล้องกับมั่วแน่น้อยหนึ่ง
ช่องยูทูบ
เออช่อง YouTube ไหน เอาขึ้นลูกขึ้นขึ้นขึ้น จึ๊กจับ อ่ะขึ้น จึ๊กจัก ขึ้นแม่ก็ขึ้นคือกันไหน เออ
หลดแล้วมอนี่
คนบ่เคยขึ้นรถนี่ <laughs> มั่วแท้ๆกล้องกะ
นั่นหนูให้ขนาดจอนี่
มอดแน่ก็หนาว
ไม่มีตะกี้ดินป้า
เดินทางไปเอาเครื่องก่อน ไปนำบ่าวแม็กกับสะพร